วิธีฝึกจิตให้สามารถสัมผัสกับลางสังหรณ์จะทำได้อย่างไร โอวาทธรรม หลวงตาม้าวิริยธโร วิธีฝึกจิตให้สามารถสัมผัสกับลางสังหรณ์ คือ กรรมที่อยู่กับเราทุกวันนี้ มันมาจากอดีต ทำดีและไม่ดี ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าครบองค์ประกอบ ถึงเวลามันก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ สมัยคนโบราณมีลางสังหรณ์ แต่สมัยนี้มียาก แต่ถ้าเราสวดมนต์เน้นการสวดมนต์ภาวนา จนจิตเบาเนี่ย พวกลางสังหรณ์ที่มันจะเกิด เราก็จะสามารถสัมผัสได้ ตามความรู้สึกของเรานั่นเอง